เอา เฮ็ดโคกหนองนาบ่นี่ ขุดรอบ ไร่นาตัวเอง โอ้ ขุดหลายวันแล้วเนี่ย โอ้นี่น้ำกินได้นะพี่น้องเนี่ย โอ้ ใสก็อยู่ทางบ้านผมอีกนี่ โอ้โชเฟอร์เขาตักตรงนี้เรามากินได้นะ ผมนึกว่าไอ้ขุดอะไรรอบๆเป็นร่องน้ำนะพี่น้องครับ ดูเหมือนจะทำ โคกหนองนา สร้างบ้านสร้างอะไรเข้าไป นี่ครับ มันก็จะขุดยากหน่อยเพราะว่า เป็นดินเหนียว ยังไม่ถึงขั้นดาน เหนียวดานรวมๆกันนะพี่น้อง โอ้ น้ำดีครับพี่น้องแถวยโสเนี่ย ว่า ขุดหลายวันแล้วออกน้ำเลยเก็บน้ำได้อัตโนมัติเลยเนี่ย ขุดปั๊บน้ำออกเลยโอ้ดี SK 140 LC ลุงจีห้าฟัน ห้าแขว รูปทรงสวยเลย ใช้ฟันแทะแทะ ขูดขูดขูด ค่อยๆขูดครับดินเหนียว วันนี้ก็ไปยโสธรนะครับ ไปเที่ยว ดูบรรยากาศ ทางด้านธาตุ กล่องข้าวน้อย แล้วก็แวะ พญาคันคากนะครับ แล้วก็แวะตลาด แลก ตลาดซื้อขายวัวนะครับควายนะครับ ไม่เสียเที่ยวก็ เก็บคลิปมาเรื่อยครับเป็นไทม์ไลน์กันเลย ขุดไปน้ำออกไปพี่น้อง สบายเลยปุ้งกีไม่มีติด ดินก็เหนียวเหนียวดินน้ำออกดีอ่ะพี่น้อง ไม่เหมือนคันซานี่ที่ ตำบลเหล่าน้อยเนาะพี่น้องเนาะ คันนั้นเนี่ยปึ๊กปึ๊กปึ๊กเลย นี่ก็จะเป็นอีกแรงหนึ่งนี่ ของเจ้าโกเบโก้ค่ายนี้ก็ ดิน พอโชเฟอร์เขาจะค่อยๆขูด ไม่ขูดลึก คือถ้าทำไม่เป็นบางทีรถก็หงายเงิบได้พี่น้องนะ ต้องระมัดระวัง เป็นดินเหนียวไง หงายเงิบนี่อยู่คนเดียวนะแย่เลยครับ ต้องระมัดระวังตรงนั้นใจก็จะ จ้วงตรงที่ดินร่วนซุยก็มีนะ เนี่ย เป็นบางมุม แกจะขูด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  เก็บขอบแล้ว คือพวกกี้ 5 ฟันพี่น้อง เอ๊ะจะเดินมาเก็บด้านนี้ใหม่เนาะ ชั้นมันมี2ชั้นนะพี่น้อง หรือว่าเอาแค่นี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ดูเจ้า Kobelco นะครับ140รถขนาดปานกลาง แต่ปุงกี5 ฟันนะพี่น้อง ปุงกีใหญ่อยู่ ถือว่ารุ่นแบบว่า ดัดแปลงแรงไม่ตกนะครับ เปลี่ยนอาร์มเปลี่ยนปุ้งกีหรือว่า จะใส่มุมอาร์มยาวก็ได้ครับ รุ่นนี้ ออกแบบมาดีครับ สำหรับ ขุดงานทั่วไปหรือว่างานบ่อ นี่ครับ ดินแบบนี้ขุดเสร็จนี่ไม่พังนะพี่น้อง เอา พูดยังไม่ขาดคำเลย พังครับพี่น้องแต่ว่า พังตอนขุดแล้วอาจจะไม่พังนะพี่น้องดูดิ ดินขอบสระนี่จะเป็นดินเหนียวหมดเลย ฝนตกมาก็เต็มเลยครับนี่ไม่พังครับดูแล้ว ลุงก็เก็บสระ อย่าว่าลุงเนี่ย <laughs> เพราะว่า ไม่แน่แกอาจจะ เดินขอบอีกหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย ไม่เป็นไรครับฝนตกมามันก็มองอะไรไม่เห็นนะพี่น้อง น้ำเต็มก็มองอะไรไม่เห็นหรอกความงาม ก็ได้ประมาณนี้เลยพี่น้องนะ ขอบคุณสำหรับการรับชมเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ดูเพลินดีครับรถขุด ดินสวยๆขูดกึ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 ด ดูเหมือนเจ้าของจะทำ บ้านทำอะไรก็ติดทางดำอยู่นี่ครับ ก็ไม่ติดเท่าไหร่ถ้าติดเกินไปก็ไม่ไหวครับ ประมาณนี้กำลังสวยครับพี่น้องได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่นิดนึงแต่ไม่มาก กำลังนอนหลับดี โอ้ ตักนี้ ฝากกดติดตาม สวัสดีครับ